ปวงข้าพระพุทธเจ้าในนามของเจ้าหน้าที่ทุกระดับชั้นของโรงพยาบาลหาดใหญ่และประชาชนในพื้นที่ขอน้อมเกล้าแสดงความอาลัยและสำนึกในพระเมตตาธรรมพระราชจริยวัตรอันงดงามและพระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงบำเพ็ญตลอดพระชนชีพ พระองค์จะสถิตอยู่ในดวงใจของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์
เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือน เหมือนโลกมันมืดไป ค่ะ แต่เราก็ต้องตั้งสติ แล้วก็กลับ มา ให้รวดเร็วที่สุดค่ะ เพื่อน้อมนำคำสั่งสอนของพระองค์ท่านมาปฏิบัตินะคะ โดยเฉพาะในวิชาชีพ ของการเป็นพยาบาลนะคะ ถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง แล้วก็จะปฏิบัติหน้าที่การเป็นพยาบาล แล้วก็ผู้ตรวจการพยาบาลให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนบุญคุณของพระองค์ท่าน และบุญคุณของแผ่นดิน ขอบพระคุณค่ะ